สนับสนุนโดยบริษัทเคนเซ่นปลอดภัยจากแบคทีเรียไวรัสเชื้อราด้วย Armor 8เพื่อคนที่คุณรัก
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์นะคุณผู้ชมเห็นตรงหน้านี้นะก็คือผลิตภัณฑ์นะฮะสำหรับกำจัดเชื้อนะฮะเชื้อโรคทุกเชื้อเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้ออะไรก็แล้วแต่กำจัดได้หมดเลยนะฮะใช้แอลกอฮอล์อยู่ได้แค่15 นาทีนะฮะแต่อาร์เมอร์เอ็กฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้30 วันแต่ถ้าเกิดให้ไปพ่นที่บ้านอยู่ได้1 ปีเต็มเลยนะฮะก่อนฉีดไม่ได้มโนไปเองเขาจะมีการตรวจเชื้อในบ้านในห้องต่างๆของคุณผู้ชมนะว่ามีเชื้อโรคอะไรบ้างและมีประมาณจำนวนเท่าไหร่นะฮะหลังจากฉีดจะลดไปอย่างมหาศาลเลยทีเดียวใครที่ห่วงเรื่องสุขภาพใครที่กลัวจะเป็นโรคสารพัดโรคตอนนี้ดังมากก็คือโควิด -19 นะฮะ
ใช่ค่ะแม่
ติดจากเชื้อนี่แหละฮะคุณผู้ชมนะฮะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้มาเรียบร้อยแล้วในรายการของเราคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นสินค้าขายดีเป็นสินค้าขายดีของมีจำนวนจำกัดนะฮะวันนั้นเขามาสาธิตให้ดูเรียบร้อยแล้วว่าทำยังไงทำไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากเลยนะฮะแต่ว่ากำจัดเชื้อแบคทีเรียออกไปแล้วก็เชื้อต่างๆออกไปเนี่ยได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวไม่ต้องเหนื่อยกับแอลกอฮอล์นะไม่ต้องไปเหนื่อยกับเจลล้างมือนะฮะใช้อาร์เมอร์เอกฉีดพ่นกับผลิตภัณฑ์หรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องใช้นะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะชักโครกไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือโทรศัพท์บ้านทุกสิ่งทุกอย่างฉีดได้หมดนะแม้กระทั่งบ้านที่มีผู้ป่วยติดเตียงคนแก่คนชราเด็กอ่อนบ้านที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวมีสุนัขใช้อาร์เมอร์เอ็กได้หมดโดยเฉพาะในรถยิ่งฉีดดียิ่งโดนแดดยิ่งดีฮะ
อืม ค่ะ ค่ะวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะคะ Armor 8 ขนาดเล็ก 60 ml นะคะอยู่ที่ราคา 599 บาทหรือถ้าขนาดใหญ่อยู่ที่ Armor 8 ขนาด 250 ml ราคา 1,800 บาทแต่ตอนนี้พิเศษสุดเลยถ้าคุณซื้อสินค้าครบ 3,000 บาทนะคะแถมฟรีหมอนฟ้าน่ารักค่ะหมดเขตวันที่ 31 มีนาคมนี้แล้วสนใจรีบโทรเลยนะคะแม่
นะฮะเป็น เบอร์อะไรคะลูกเบอร์อะไรคะ
โทรมาเลยค่ะที่เบอร์ 029313755 ย้ำอีกรอบค่ะ 029313755 ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้าจากต่างประเทศนะคุณผู้ชมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นของดีอย่างแน่นอนและเป็นของสินค้าขายดีเรียบร้อยแล้วณวันนี้นะฮะอาร์เมอร์เอ็ก by เคนเซ่นนะฮะแล้วมี topic ว่าอย่างไรฮะวันนี้
คุณอยากจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกคะหลังจากที่โรคระบาดโควิด -19 หายไปค่ะ
ตั้ง อย่างนี้ไม่ถูกนะคุณอยากจะทำอะไรเป็นวันสุดท้าย เพราะว่าโควิด -19 ยังไม่หายไป
<laughs> โอ้ยแม่ <laughs> หวังว่าจะหายไปเร็วๆนะ
มาคาร่าจะทำอะไรเป็นวันสุดท้ายคะถ้าเกิดสมมติว่าหนูติดเชื้อโควิด -19 ตายแล้วถ้าเกิดคนที่เรารักบอกให้มึงไปตายคนเดียว ไม่ใครเขาจะตายกับหล่อน <laughs> นี่เขาตายกันหรอกเมื่อวานนี้นะฮะท่านนายกรัฐมนตรีนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะท่านก็ใส่แมสนะฮะ
ใช่แม่
แล้วก็พูดพึมพำพึมพำพึมพำนะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่เราก็ฟังรู้เรื่องกันนะฮะ
ค่ะ
ประกาศพรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฉุกเฉินนะฮะมีผล 26 มีนานี้นะฮะจับตานะฮะเคอร์ฟิวคุมเข้มโควิด -19 ฮะ
ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้สดๆเลยนะคะ ที่ท่านนายกของเราเนี่ยออกมาประกาศพรกฉุกเฉินนะคะ เพื่อควบคุมการระบาดของโรคติดต่อโควิด -19 มีผลบังคับใช้ 26 มีนาคมนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ เตือนว่าถ้ามีการใช้สื่อโซเชียลเนี่ยที่บิดเบือนหรือว่า fake news อันนี้จะมีความผิด รวมไปถึงการขึ้นราคาสินค้าก็จะถูกดำเนินคดีด้วย จะมีการยกระดับศูนย์โควิดเป็นศูนย์ฉุกเฉินในการแก้ไขปัญหาเป็นสอชโควิด
ดีดี ดี
มีหน้าที่นะคะรวมกฎหมายทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่มีมาอยู่ที่นายกรัฐมนตรีของเราก็คือจะควบคุมทุกสิ่งอย่างเลย แล้วก็จะมีการขอความร่วมมือแล้วก็บังคับส่วนการจะปิดเปิดอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นมาตรการระยะต่อไปให้รอฟัง
ฮะ
และท่านนายกย้ำเลยนะคะว่าอยากให้เน้นการกักตัวอยู่ที่บ้านค่ะ
ถูกต้องค่ะอย่าไปเดินเพ่นพ่านนะคุณผู้ชมนะบางคนก็เดินเพ่นพ่านนะฮะเดินไปนู่นนี่นั่นนะวุ่นวายไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาให้หยุดเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะฮะมันไม่ให้เชื้อแพร่กระจาย
อ่า
สองใครที่รู้ตัวว่าเริ่มที่จะป่วยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ต้องรีบเข้ามารักษานะฮะแล้วมันจะทำให้โรคหลังโรคต่างๆเนี่ยมันหายลงไปนะฮะแล้วก็ลดไปนะล่าสุดก็จะ1,000แล้วนะฮะ
ค่ะ โอ้ใช่แม่พุ่งสูงมากเลย
จะ1,000แล้วแต่ถ้าถามว่าพุ่งสูงมาในประเทศเราก็ถือว่าไม่ได้สูงมาก
ถ้าเทียบกับประเทศอื่น
แต่ถ้าเกิดเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยประเทศอื่นเขาหนักกว่าบ้านเราเยอะนะฮะ
อ่า
แล้วก็ขออย่างหนึ่งอย่ากักตุนสินค้าหลายคนไปกักตุนไข่ไก่จนไข่ไก่ราคาขึ้นไม่ต้องกักนะจ๊ะไข่ไก่บ้านเรานี่ส่งออกต่างประเทศนะฮะฮ่องกงมาเก๊าไต้หวันนี่กินไข่ไทยหมดนะจ๊ะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเราผลิตปีหนึ่ง63
ค่ะ อ่า อืม
ล้านฟองนะฮะไม่ต้องกักนะจ๊ะอีพวกฝ่าแม่ค้าที่แบบว่าหัวใสจะมากักนะฮะอีพวกนี้เลว
โอ้ ค่ะแม
ในต่ลาดเขาขายราคาถูกนะฮะ
ถูกกว่าเนอะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตก็อาจเป็นอีกไก่อีกลักษณะหนึ่งเป็นอีกเกรดหนึ่งแต่ในตลาดนี่ก็จะเป็นอีกลักษณะแบบว่าไข่ฟองใหญ่เบอร์0เบอร์ 1นะฮะเพราะฉะนั้นเขาขายไม่แพงเพราะเขามีกรมการค้าภายในใช่ไหม
โอ้โห ใช่ค่ะ
คอยตรวจสอบอยู่นะฮะส่วนอีพวกที่ขายปลีกเนี่ยพี่บอกเลยนะอีพวกนี้เดี๋ยววันไหนฉันเจอฉันจะถ่ายรูปฉันเห็นแล้ว
จะเอาเลย
ไข่ไก่เบอร์1แม่มันขาย10ฟอง55 บาทบ้าเปล่า
โอ้แพงอ่ะ
ฉันจะถ่ายรูปไปแจ้งกรมการค้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หากินกับคนไทยอย่างนี้ไม่ได้นะฮะคนเขากำลังหวาดกลัวลำบากนะฮะแล้วก็ของอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปซื้อกักตุนเยอะเพราะมันไม่ใช่ช่วงสภาวะสงครามประเทศไทยเป็นประเทศที่เป็นครัวของโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยของกินมีอย่างมหาศาลเหลือเฟือ
อืม ค่ะ
ในห้างหมดไปเดินตลาดหัดดัดจริตไม่ต้องเดินในห้างบ้างก็ได้ไปเดินในตลาดนี่โอ้โห
ค่ะ
ไข่เป็นหมื่นฟองผักเป็นไม่รู้กี่ผัก
เนาะเยอะแยะไปหมดเลย
เยอะไปหมดซื้อกันไม่ไหวไม่ไหวไม่เหมือนคนบางคนแถวนี้ดัดจริตต้องเดินในห้างดัดจริตต้องไปเดินในห้างพาผัวไปเดินในห้างแล้วก็บอกว่ารีบมานะรีบมานะของกำลังจะหมด
ค่ะ อุ้ยแม่หมายถึงใครอ่ะ
ขออนุญาตใช้คำนี้เลยอีโง่ไปเดินตลาดสิของตลาดมีของขายเต็มเลย
ค่ะ
ไข่เป็นหมื่นเป็นร้อยเป็นพันฟองไม่มีใครซื้อ
ค่ะใครก็ไม่รู้เนาะที่แม่ว่ามาเนี่ย
อีมาสคาร่า
<laughs>
ด่าอีมาสคาร่านะไม่ได้ด่าคุณผู้ชมนะฮะด่าอีมาสคาร่า
ค่ะ
และของที่กักตุนเป็นยังไงบ้างหมดหรือยัง อย่าโกหก อย่าโกหก โอ้ยอีมาสเอ้ยฉันไม่เข้าใจเด็กสมัยนี้เนาะคิดอะไรก็ไม่รู้เนาะเนี่ยแหละมันทำให้สินค้าเนี่ยราคามันถึงได้ขยับสูงขึ้นทั้งๆที่มันไม่ใช่สินค้าที่หายากเลยมันเป็นสินค้าพื้นฐานที่คนไทยเขากินกันทั้งประเทศอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
อ่ะทรายเจริญปุระนะฮะถามที่รัฐนะฮะกักตัว14วันมีอะไรให้ประชาชนบ้าง
ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นค่ะหลังจากที่ทางรัฐเนี่ยมีมาตรการให้มีการปิดห้างร้านต่างๆนะคะแน่นอนนะคะบอกว่าแน่นอนเนี่ยต้องมีหลายคนกลับภูมิลำเนาไปอยู่ในที่ที่ประหยัดกว่ากลับบ้านไปตั้งหลักโดยที่ไม่อาจจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อหรือเปล่าเพราะเขาเนี่ยเข้าไม่ถึงการตรวจปิดนะสั่งได้แต่สั่งให้เขากักตัวอยู่ในห้องเช่าเนี่ยก็ต้องอยู่ในหอเนี่ยไปอีก14วันมิเตอร์น้ำไฟฟ้ามันก็หมุนไปเรื่อยๆท้องก็หิวโดยที่ไม่มีรายรับเข้ามาห้องเล็กไม่มีตู้เย็นตุนของก็ไม่ได้เพราะไม่มีทั้งทุนรอนแล้วก็ที่เก็บไม่อยากจะถามหรอกว่าคิดหนทางนอกจากการห้ามเดินทางกลับไว้เผื่อบ้างไหมให้คนกักตัวอยู่กับที่แล้วมีอะไรให้เขาบ้างผู้คนพลเมืองทั้งนั้นไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็หลายแบงค์นะฮะก็ เพื่อนพี่หลายคนก็เป็นหนี้บัตรเครดิตนะฮะหลายแบงค์เขาก็น่ารักนะฮะ
อืม ค่ะ
ได้ผ่านอนุมัติวันเดียวผ่านจบนะฮะไม่ต้องชำระ6เดือน
อ๋อ
นะฮะแต่ก็หลายแบงค์นะฮะที่บอกว่าจะไม่เอาค่ารถเนี่ยนะฮะ เพื่อนรอมา100 วันแล้วยังไม่ติดต่อกลับเลย
โอ้ 100 วันแล้ว
100 วันแล้วนะฮะ
ค่ะ
อย่าให้เอ่ยชื่อสีแบงค์นะฮะว่ามีแบงค์อะไรบ้างนะฮะ
อืม ค่ะ
100 วันแล้วเข้าใจว่าคนเยอะนะฮะแล้วก็ลงทะเบียนรับเงินค่าไฟเนี่ยมิเตอร์ไฟเนี่ยล่มแล้วล่มอีกนะฮะ
ระบบล่มอืม
ล่มแล้วล่มอีกล่มแล้วล่มอีกถ้าไม่เสถียรก็อย่าเปิดดีกว่า
ค่ะแม่
นะฮะคนเขาก็อยากจะลงทะเบียนนะใครจะมานั่งตื่นตีหนึ่งตีสองตีสามมานั่งลงทะเบียนเป็นคนบ้าเขาก็ลงตามที่คุณบอกสุดท้ายก็ล่มแล้วล่มอีกล่มจนไม่รู้จะล่มยังไงแล้วนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะช่วยๆกันแต่เขาบอกว่ามันก็สามารถที่จะลงได้เรื่อยๆแต่คนเราเนี่ยมันก็อยากจะได้ใช้เงินเลยไง
อืม ค่ะ ใช่ใช่มันเดือดร้อนอ่ะ
ตกงานงานไม่มี
ค่ะ
ตกงานงานไม่มีหยุดงานไม่มีประกันสังคมเขาก็ต้องอยากจะใช้เงินมาซื้อจับจ่ายใช้ของนะฮะ
อืมค่ะ
อ่ะช่วยๆกันภาครัฐดูแลเรื่องนี้ด้วยนะฮะธนาคารที่บอกว่าจะไม่เก็บเงิน6 เดือนเนี่ยนะฮะ ค่ารถเนี่ยนะฮะเพื่อนบอกว่ารอมา100 วันแล้วไม่เห็นโทรมาเลยไปที่แบงก์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีพนักงานติดต่อกลับไป 100 วันจะเผาแล้วก็ยังไม่มีนะฮะจนค่ารถอีกงวดหนึ่งจะมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เล่นยังไงรู้ไหม
ทำไงคะ
ให้ชำระงวดนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้6 เดือน
อ๋อมีเงื่อนไข
มีเงื่อนไขอย่างนี้ด้วยนะฮะ
อืมค่ะ เออ
ซ้ำเติมเข้าไปนะฮะ
ค่ะ
มากันต่อเลยด่วนนะเชียงรายนะเจอผู้ป่วยโควิดนั่งรถทัวร์กลับบ้าน อ๋อเขาบอกตามหาอีก40ผู้โชคดีโอน้อยออกกันแล้วค่ะว่าใครจะจั่วไม่จั่วฮะ
ใช่ ตอนนี้เสี่ยงมากๆเลยนะคะ คนที่อยู่ในรถคันนั้นเนี่ย เพราะว่าที่เชียงรายเนี่ยไปพบผู้ติดเชื้อค่ะแม่ เพิ่มอีก2รายรวมตอนนี้เป็น3รายแล้วเรียบร้อย รายแรกเป็นผู้ชายอายุ 35 ปี ส่วนรายที่2เนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ 58 ปี ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นแม่ของภรรยาผู้ชายรายแรกที่ติดเชื้อ
เห็นไหม
ส่วนรายล่าสุดเป็นผู้ชายอายุ 33 ปี เพิ่งเดินทางกลับจากย่านทองหล่อกรุงเทพเรานี่เลยแม่ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพอทราบปุ๊บเขาก็ไปตรวจเส้นทางเดินทาง ปรากฏว่ามาจากรถทัวร์ค่ะ ที่มีคนเดินทางมาด้วย 30-40 คน ตอนนี้อยู่ระหว่างหาตัวแล้วนะคะ ประกาศผ่านเว็บไซต์กรมการควบคุมโรคเลย เพราะว่าเขาจะให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้านเนี่ยไปตรวจวอลแล้วก็กักตัว 14 วันค่ะ
40 คนนะเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มอีกเป็น10เป็น100 คน
โอ้ยตายตาย
และอีก 100คนก็เอาไปแพร่อีกเป็น200 คน
เหยียบพันค่ะ
200 คนก็ไปแพร่อีกทีนี้จากพันเป็นหมื่นจากหมื่นเป็นแสนนะฮะนี่แหละค่ะคนไม่มีความรับผิดชอบกับชีวิตของชาวบ้านเขาขอด่านิดนึงนะคุณผู้ชมนะฮะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงมารู้อยู่แล้วว่าตัวเองน่าจะเป็นโรคแต่ไม่อยู่บ้าน14
โอ้ค่ะ ใช่ อืม
วันตามที่รัฐบาลเขาสั่งให้อยู่นะฮะแต่กลับตะแลดแต่ไปตามรถทัวร์ตามบขส.
ค่ะ เออ
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วเต็มอกพี่ไม่เชื่อหรอกว่าคนพวกนี้ไม่รู้คนพวกนี้รู้อยู่แล้วเต็มอก
ต้องมีอาการอ่ะ
มันรู้
ค่ะแม่
มันรู้
ค่ะแต่ก็ยังจะกลับ
รู้อยู่แล้วแต่ก็เอาเชื้อไปแพร่ชาวบ้านเขาพี่น้องเขาตาดำๆไม่รู้เรื่อง40 คนแล้วนั่งในรถทัวร์เป็นไงคะ
โอ้โหวนอยู่ในนั้นนะคะแม่
อากาศอะ ทั้งคนขับทั้งโอ้สารพัดแล้วห้องน้ำอะ
เยอะแยะ โอ้ก็ใช้ร่วมกัน
นั่นแหละ
ค่ะ
นั่นแหละ ซวยแหละ
ค่ะ
ซวย
ใช่ซวยเลย
นะฮะ ซวยนะคุณผู้ชมนะเราต้องไปนั่งเจอกับคนพวกนี้คนที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะแม่
ทีนี้หน่วยงานภาครัฐเขาก็บอกเลยว่า ต้องช่วยด้วยอันนี้คุณไม่ช่วยอ่ะแล้วมันก็ไปทำให้คนที่เขาไม่ได้มีเชื้อเนี่ยต้องเดือดร้อนอีกอ่ะ
อืม ต้องร่วมมือกันนะอืม
ถูกต้องแล้วอยู่บนรถทัวร์อยู่กี่ชั่วโมง
โอ้เป็นบางทีเป็นวันนะคะ
แล้วใครที่นั่งใกล้ๆอ่ะ
โดนเต็มๆค่ะ
ถูกต้อง ไม่ใช่เป็นวันสิ หลายชั่วโมง
อ๋อ
หลายชั่วโมง
ค่ะ
เข้าห้องน้ำที่ไหนบ้างเข้าในรถ
อืม
จับตรงไหนบ้าง
ไอบ้างจามบ้าง
ถูกต้องรู้อยู่แล้วคนพวกนี้รู้อยู่แล้วพี่ไม่เชื่อหรอกว่าไม่รู้รู้อยู่แล้วเหมือนย่านแถวรัชดาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นแต่ไม่ยอมไปหาหมอ
อ๋อ
รู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองเป็นโควิด -19 แต่ไม่ยอมไปหาหมอแพร่เชื้ออยู่ในตึก
ใช่ ค่ะ
12 คนติดหมดที่เขาไม่รู้เรื่อง
ที่แม่บอกไปอะนะโดนหมดเลยอะ
12 คนที่เขาไม่รู้เรื่องเขาต้องติดหมด
สงสารอะ
ติดจากมึงคนเดียวที่มึงไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะแทนที่จะไปตรวจตั้งแต่แรกให้จบ
ถูกต้องรู้อยู่แล้วว่าเป็นโควิด
ค่ะ
-19 ไม่ไปตรวจ
อืม
เต็มอกรู้อยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
อืม
รู้อยู่แล้วว่าไปสัมผัสอะไรมาทำไมจะไม่รู้อย่ามาแอ๊บบอกไม่รู้เป็นไปไม่ได้
ค่ะอยู่ที่จิตสำนึกเลย
แล้วก็เอามาแพร่พี่น้องคนไทยตาดำๆที่เขาไม่รู้เรื่องที่เขาไม่รู้เรื่องเขาอยากจะกลับบ้านเฉยๆตกงานแล้วจะกลับบ้านเฉยๆไปอยู่บ้านดีกว่า
ค่ะ อืม ติดเชื้ออีก
ก็เขามาตั้งติดเชื้ออีก
โอ้
แล้วใครเดือดร้อนตัวพี่น้องตาดำๆเดือดร้อน
ค่ะ
แล้วก็รัฐบาลก็ต้องเดือดร้อนอีกเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็ต้องหาอยู่หายามาช่วยรักษาอีกแทนที่มันจะลดจำนวนลงให้มันน้อยลงน้อยลงน้อยลงนี่กลับไม่แพร่ไปเรื่อย
ใช่ อืม ค่ะ อืม
คนพวกนี้ไม่ควรอยู่ในสังคมไทยนะ
ค่ะแม่
พี่บอกเลยรับพี่รับไม่ได้กับคนลักษณะอย่างนี้อยู่อย่างแมทธิวลิเดียเห็นไหม
โอ
เขาประกาศเลยผมเป็น
้ ใช่
เสร็จเขาเข้าโครงการเลยจบนี่เขารู้ว่าเขาเป็นอันนี้รู้อยู่แล้วว่าตัวเองติด
ค่ะ
มีหลายคนที่ไปสนามมวยมาที่พี่เต๋ารู้จักเนี่ยเขารู้เลยว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงเขาหยุดอยู่กับบ้าน14วันเลยกักตัวเองเลยไม่ออกไปไหนเลย
อืม ค่ะ อ๋อ กักตัวเองเลย โอ้ดีดีดี
นี่เขามีความรับผิดชอบต่อสังคมแต่คนพวก่นี้ไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
ใช โอ้แย่นะคะ
นะฮะแล้วก็เอามาแพร่ให้กับพวกเราตาดำๆเนี่ยนะฮะติดกันสนั่นหวั่นไหวนะฮะอีพวกนี้นะจะเจอเนี่ย นะฮะ
<chuckles> ค่ะ
พี่แซมนะฮะเขาบอกขอไม่รับเงินเดือนตัวเองนะเพื่อพยุงธุรกิจแล้วก็ลูกน้องค่ะ
ใช่ค่ะพี่แซมยุรนันท์นะคะก็เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็ออกมาโพสต์ข้อความนะคะแจ้งเจตจำนงชัดเจนเลยว่าในฐานะที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยจะต้องดูแลลูกน้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเมืองกำลังวิกฤตเศรษฐกิจก็ทรุดกระทบกับทุกภาคส่วนรวมไปถึงทางเราก็เหมือนกันรายรับไม่พอกับรายจ่ายเราเนี่ยเป็นสถานดูแลสุขภาพยังมีคนจำนวนหนึ่งเลยที่เขาเนี่ยต้องเข้ามาดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็การบริการอีกกว่า150ชีวิตที่เราเนี่ยไม่อยากที่จะต้องเสียไปซึ่งพี่แซมเนี่ยเขาก็บอกว่าในฐานะที่เขาเป็นประธานบริษัทเป็นหัวเรือลำนี้ขอเสียสละไม่รับเงินเดือนใดๆนะคะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป
โอ้ ฮะ เลิศ
จนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันรักกันต้องช่วยกันค่ะ
นั้นต้องช่วยกันแล้วนะคุณผู้ชมนะอย่าไปโจมตีอะไรกันมากมายนะอันไหนดีเราก็ต้องชื่นชมอันไหนไม่ดีเราก็บอกกล่าวตักเตือนกันไปนะฮะ
ค่ะ
พี่แซมเขามีธุรกิจเกี่ยวกับ anti aging นะฮะทำหน้าให้ดูเด็กทำหน้าให้ดูอ่อนเยาว์ทำหน้าให้ดูสาวทำหน้าให้ดูหนุ่มนะฮะ
อืม ถึงว่าพี่แซมนะคะหน้าดูเด็กใช
ไม่เคยแก่เลยแซ่มยุรนันท์สะกดคำว่าแก่ไม่เป็นนะครับเพราะเธอหนุ่มตลอดเวลานะฮะหล่อตลอดเวลาพี่เต๋อเคยเจอนะ
<chuckles> ค่ะ เป็นไงอะแม่
ไม่แก่เลย
ออร่ามาเต็ม
หล่อตลอดเวลาเลยนะฮะโอนเงินกลับนะฮะพี่การเมียพี่เสกเนี่ยนะฮะจะเป็นเมียปัจจุบันหรือเป็นอดีตเมียหรือเป็นเมียคนล่าสุดเนี่ยนะฮะคืนคิวคอนเสิร์ตเสกโลโซนะฮะเงินหลายสิบล้านเลยหายวับไปกับตาฮะ
โอ้ ค่ะ <laughs> โอ้ยสำหรับพี่การนะบอกว่าเซ็งมากฉันเซ็งมากๆเลยนะคะเพราะว่าโควิด -19 เนี่ยพ่นพิษคิวคอนเสิร์ตทั้งในแล้วก็ต่างประเทศที่จองตัวพี่เสกเอาไว้เนี่ยที่เขาโอนเงินค่ามัดจำมาไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วพี่การบอกว่าตอนนี้ต้องคืนหมดเลยนะคะเพราะว่า เขาเนี่ยก็มาจองตัวแล้วก็โอนเงินให้ก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็คือต้องโอนคืนนะคะเพราะว่า
มันยกเลิก
ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยโควิด -19 มันจะหายไปไง
อีกนานอีกนาน
เออแล้วก็อยากรู้ว่าเมื่อไหร่จะปลอดภัยได้ภายในกี่วันกี่เดือนจะได้รับงานถูก
อีกนาน ยอดมัน ยังพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะวันละร้อยวันละร้อยอ่ะ แล้วมันอีกนานในประเทศไทยนะยังดีนะแต่ถ้าเกิดในยุโรปเนี่ยอิตาลีอย่างเงี้ยในอเมริกาอย่างเงี้ยหนักกว่าบ้านเรานะ
โอ้ ค่ะ อ๋อหนักกว่า
ติดกันเป็นแสนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองไทยยังถือว่าโชคดีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายคนถามว่าพี่เต๋าเอ้ยเต๋าทำไมอิตาลีทำไมเป็นกันเยอะจังวะ
อืม
เราก็บอกว่าเธอรู้ว่าอิตาลีเนี่ยมันโอเคใช่มันเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะพัฒนาได้ทุกด้านเหมือนบ้านเรา
ใช่ใช่ อา
บ้านเราอาจจะเป็นประเทศกำลังพัฒนาแต่พี่เต๋าเชื่อในเรื่องของการแพทย์นะ
ค่ะ
หมอเก่งๆระดับอาจารย์ระดับหมอเก่งๆหรือทุนวิจัยต่างๆเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะ
อ๋อ
โรงพยาบาลของเมืองไทยพี่ยอมรับเลยนะว่าเป็นโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานเยอะมาก
อืม
โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครหรือหัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานและมีระดับอาจารย์หมอนั่งประจำการหมด
โอ้โฮ
นะฮะแต่อิตาลีนี่เราไม่รู้ไงเรารู้แต่ว่าอิตาลีเป็นเมืองแฟชั่นเป็นเมืองแห่งเป็นมีรัฐนครวาติกันอยู่เรารู้แค่นั้นแต่เรื่องของการรักษาเราไม่รู้ว่าเขาจะเก่งเท่าบ้านเราหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ อืม อาน่าคิดใช
ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น่เมืองไทยเนี่ยพี่บอกเลยนะพี่เชื่อมั่น
ค่ะ
หมอพี่เชื่อมั่นสถานพยาบาลพี่เชื่อมั่นโรงพยาบาลแล้วก็พี่เชื่อมั่นยาด้วยของเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ
อ่ะนะฮะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแต่ก่อนจะพักคุณผู้ชมนั่นหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หมดแล้วนะเราจะพักก่อนจะพักนะคุณผู้ชมนะง่ายๆเลยรักตัวเองอาร์เมอร์เอ็กคุณผู้ชมไม่อยากพูดเยอะพูดมาหลายปีแล้วกับอาร์เมอร์เอ็กเนี่ยเขาเป็นสินค้าจากที่เมื่อก่อนขายไม่ดีเลยคนไม่ให้ความสนใจกับเชื้อแบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆณปัจจุบันนี้เขากลายเป็นสินค้าขายดีไปเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าส่งกันไม่ไหวไม่ไหวเลยพี่เต๋าขายดีมากลูกค้าให้ไปพ่นฆ่าเชื้อที่บ้านเยอะมากวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อา ค่ะ อืม ใช่ค่ะ Armor 8 ขนาดเล็กนะคะ 60 ml ราคาอยู่ที่ 599 บาท หรือถ้าคุณซื้อขนาดใหญ่นะคะ อยู่ที่ขนาด 250 ml ราคา 1,800 บาท แต่ตอนนี้พิเศษสุดเลย ถ้าคุณซื้อสินค้าครบ 3,000 บาท แถมฟรีทันทีหมอนฟ้าน่ารัก หมดเขตวันที่ 31 มีนาคมนี้แล้วนะคะ สนใจรีบโทรเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ 029313755 ย้ำอีกรอบค่ะ 029313755 ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะนี่เลยนะฮะกาละแมมาอีกแล้วพี่แมมาอีกแล้วนะฮะตอนนี้เธอจะโดนทัวร์ลงหรือเปล่าหรือว่าทัวร์เลิกลงเธอแล้วต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ